สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแดงแล้วนะคะ ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครวันนี้ค่ะนำรถ Wildtrak ในรุ่น สี่คูณสอง นะคะ มารีวิวให้ดูกันเลยค่ะว่าหล่อๆแบบนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับราคาตัวรถค่ะ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ บวกสีเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันดีกว่าว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับกระจังหน้าค่ะ เปลี่ยนเป็นทรงแรปเตอร์นั่นเองพร้อมไฟสิว สาม จุดนะคะ ตัวอักษร FORD ก็เป็นโทนสีเดียวกับตัวรถเลยหล่อมากๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เป็นไฟเดิมๆเลยทรง C-clamp นะคะ ไฟ แอล อี ดี ครอบไฟหน้าไปให้แบบนี้ด้วยนะคะทำให้ดวงตาของรถดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูด้านบนกันบ้างสำหรับด้านบนฝากระโปรงนะคะ ก็ติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองค่ะ เป็นรูปม้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ตัดกับสีดำด้าน แล้วก็มีสกู๊ปช่องลมนะคะ ติดหลอกๆแฟชั่นนะคะทำให้ด้านหน้าตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะก่อนที่หนูแดงนะคะ จะพาไปดูชุดแต่งนะคะ รอบๆคันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาเปิดห้องเครื่องก่อนนะคะ วันนี้มีอุปกรณ์มาด้วยเนาะเพราะว่าตัวไม่ถึงเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเตี้ยเลยต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเปิดได้หรือเปล่า โอเคค่ะได้แล้วมาเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องของตัว Nextgen กันดีกว่าค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกเลยที่เปิดห้องเครื่องนะคะ ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะว่าภายในห้องเครื่องเนี่ยมีอะไรกันไปบ้างนะคะ นี่ค่ะสำหรับห้องเครื่องของ Nextgen นะคะเขาก็จะมีที่วางแบตนะคะสองก้อนเนาะวางแบตได้สองก้อนเลย ซึ่งตัวปั๊มนะคะ หรือว่าพัดลมนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็คือทำไมถึงเปลี่ยนเนาะก็คือเวลาที่ อ่ะสมมุติว่าเวลาพี่ๆเนี่ยขับรถไปต่างจังหวัดประมาณ ห้าร้อย หกร้อย หรือว่า หนึ่งพัน กิโลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติถ้าเราจอดรถไปเลยเนี่ยห้องเครื่องอ่ะก็คือมันจะไม่มีเสียงห้องเครื่องทำงานและแต่ในตัว Nextgen อะค่ะถ้าเราขับรถไปประมาณนั้นอะคือมันไกลมากนะแล้วจอดรถอย่างเงี้ยค่ะคือดับรถไปอะไรเงี้ยก็ยังจะได้ยินเสียงห้องเครื่องอยู่มันไม่ได้พังนะคะ เป็นการที่พัดลมนะคะ หรือมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนั่นเองค่ะเขาจะทำงานจนกว่าจะไล่ความร้อนนะคะ จนอยู่ในอุณหภูมิปกติ แล้วมันก็จะดับไปเองค่ะมาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างในกันบ้าง นี่ค่ะสำหรับด้านในนะคะตัว Nextgen ห้องเครื่องนะคะ สังเกตไหมว่ามันจะวางลึกเข้าไปนะคะทำให้ตัวห้องเครื่องนะคะ มีพื้นที่ว่างเหลือเยอะเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็ตัวท่อแอร์นะคะ ก็จะห่างวางห่างจากตัวห้องเครื่องนะคะทำให้ตัวแอร์ของ Nextgen นะคะเขาเย็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็เย็นเร็วด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมายกลงกันบ้างดีกว่า กล้ามน่าจะขึ้นเนาะวันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านข้างนะคะ ติดตั้งซุ้มล้อ หก นิ้วแบบหมุดเงินนั่นเองค่ะ สูงๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องยกแน่นอนเลยค่ะ ก็ยกโดยการใช้ก้อนหนุนรองหัวโช้คขนาด สอง นิ้วนั่นเองค่ะ แม็กและยางนะคะ ก็หล่อขั้นเทพมากเลยเนาะ ยางสเปคอยู่ที่ สามสิบสามทับสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ทลบสี่สิบสี่ นะคะ เป็นแม็กของออฟโรดนะคะ สีดำขีดเงินแบบนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับแม็กกับยาง เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ หูกระจกนะคะ ก็เป็นคนละสีกับตัวรถเลย เป็นสีเทา high gloss เนาะ มีสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับด้านข้างนะคะ ก็ติดตั้งนะคะกาบข้างประตูสีดำด้านแบบนี้เลย มีตัวอักษร Ranger ด้วยนะคะ นี่เบ้ารองมือจับคิ้วกันสาดหนูแดงก็ติดตั้งให้ค่ะ ในส่วนของราวหลังคาก็มีอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นั่นเองค่ะไปเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าว่าเราหล่อแบบนี้นะคะ แต่งอะไรกันไปบ้าง นี่ค่ะสำหรับ ก่อนที่จะไปด้านท้ายเนาะลืมเลยนะคะ อัปเกรดค่ะบันไดข้างนะคะ เป็นของ Hummer นั่นเองนี่ เป็นบันไดข้างชุดเหล็กของ Hummer นะคะหล่อมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายของเรานะคะ ก็ติดตั้งเป็น roll bar ทรง A นะคะของ Hummer มีไฟเบรกดวงที่สี่ แล้วก็มีเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสอง สองช่องเลยเนาะตรงนี้สองดวงเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายไปให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ครอบฝาท้ายแบบเว้นโลโก้ด้วย มีกล้องมองด้านหลังนะคะ แล้วก็อัปเกรดค่ะ กันชนท้ายเป็นของชุดเหล็ก Hummer นะคะ มีปากนกแก้วด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีไฟสองป้ายทะเบียนนะคะ เป็นไงคะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆตัวรถอีกสักทีหนึ่งดีกว่าไปดูกันเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็เป็น Wildtrak สี่คูณสอง ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้าน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็เป็นสีตัวรถนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ ยังไม่รวมราคาชุดแต่งนะคะ ซึ่งราคาชุดแต่งนะคะ ก็สามารถแคปรูปรถคันนี้ทักมาที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรงบายหนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองสาม เก้าห้าสองสี่ ค่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย